สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วค่ะกับร้าน ที เอ็น ซี Sticker วันนี้เจนีมีงานค่อนข้างจะหลากหลาย อยากจะเอามานำเสนอให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะคะ ว่าเรามีรถรุ่นไหนแล้วเราจะแต่งแนวแบบไหนได้บ้าง เริ่มที่คันนี้เลยแล้วกันนะคะแท้งสามร้อยนะคะคันนี้นะคะก็จะติดสติกเกอร์สีดำเงาครึ่งคันนะคะ เราลองดูความเงานะคะ เงามากค่ะ เรียกว่าเล่นแสงมากๆเลยนะคะสำหรับดำเงาของเราครึ่งคันของแท้งสามร้อยคันนี้นะคะ ขอบอกราคาคร่าวๆได้เลยว่า ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ ราคาอยู่ที่หลักพันเท่านั้น และในส่วนของราคาหลักพันไม่ใช่สินค้าไม่ดี ไม่ใช่ไม่มีรับประกันนะคะ งานของเรารับประกันนะคะ สติกเกอร์หลุดล่อนโป่งพอง รับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ เป็นไงคะดีขนาดนี้มาไหมคะเสร็จแล้วจากแท้งของเรานะคะอันนี้งานแท้งอันนี้แท้งของเราวันนี้อันนู้นนะคะนู้นอ่ะแพนเลยค่ะอันนู้นก็แท้งของเราอีกเช่นกันนะคะอ้อลืมไปไม่ใช่ของเราค่ะของลูกค้านะคะลองมาดูงานต่อไปของเราเลยดีกว่าท่านแทนคันนี้เลยค่ะ อันนี้ของน้ำมันเครื่องลิควิดมูลี่นะโมลี่ <laughs> เรียกผิดสงสัยเขาจะไม่จ้างแล้วก็งานนี้แล้วค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นงานดิวกับเฮียลอยค่ะ ขอบพระคุณค่ะเฮียลอยค่ะ ก็จะมีต่อจากเนี้ยนะคะ มีอีกสี่คันที่จะต่อเข้ามา อันนี้เรียกว่างานแรปหุ้มทั้งคันนะคะ คุณลูกค้าอยากได้สีไหน อยากได้ลายไหน อยากได้รูปอะไรหรือเป็นแบรนด์ของสินค้าหรือจะเป็นใด ๆ ก็ได้นะคะ ส่งแบบมาให้ทางร้านเราได้เลยนะคะ ทีมกราฟิกของเราพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะออกแบบให้ดูค่ะ ทีมเรานะคะก็จะออกแบบให้ดูก่อนพอออกแบบดูส่งแบบปุ๊บปั๊บโอเคถูกใจนะคะ เราถึงจะให้ลูกค้านำรถมาจอดรอเพื่อจะติดตั้ง ซึ่งในเรื่องของราคานะคะ บอกเลยว่าไม่แพงอีกเช่นเคยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะคันนี้แอบกระซิบราคานิดนึงก็ได้ราคาเบาๆ ราคาคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่ถึง ยี่สิบ ใบเทาค่ะ ทั้งคันแบบนี้รวมออกแบบรวมแรปแล้วนะคะ ไม่ถึง ยี่สิบ ใบเทาค่ะ สีไม่ซีดสีสันสวยสดใสและอีกเช่นเคยค่ะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นี่เจ็ตสกีสีสวยๆของเราก็มีนะคะ บอกเลยว่าสีสันสดใสสวยวิบวับไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่างานของเราคมชัดนะคะ เครื่องญี่ปุ่นหมึกญี่ปุ่นนะคะ ทุกอย่างเราใช้ของดีของแท้หมดนะคะ ไม่มีที่แบบลักไก่นะ อยากให้มาดูด้วยตัวเองค่ะอ่ะต่อไปค่ะรีบเลยรีบเลยงานเยอะค่ะอ่ะคันต่อไปเลยลำต่อไปนี้เป็นเจ็ตสกีนะคะเจ็ตสกีของพี่มาร์คสุดหล่อของเราเนี่ยเองนะคะ เป็นลูกค้าประจำนานเช่นกัน น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีตั้งแต่สมัยอีชั้นสาวๆอะค่ะ ที่เห็นสวยๆเนียนๆแบบนี้ไม่ใช่สีเจ็ตสกีลูกค้านะ บอกได้เลยว่าลูกค้าจะดูไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเจ็ตสกีสีเดิมลูกค้าสีอะไร สีเดิมลำนี้เป็นสีฟ้าค่ะ ด้วยความที่อยากได้แบบดุดันแบบคลาสสิกหรูๆคุณลูกค้าก็จะ wrap เป็นสีดำด้าน แล้วก็ตัดเป็นสีดำเงา แล้วก็ติดตัวหนังสือกิ๊บกิ๊บเก๋ๆนิดๆหน่อยๆนะคะลำนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ค่ะ แปดพันห้าร้อย เองนะคะสำหรับลำนี้บอกได้เลยว่าทำงานมาหนึ่งอาทิตย์เต็มนะคะยังไม่เสร็จ แปดพันห้าร้อย เราทุ่มสุดใจให้ลูกค้าเราแน่นอนนะคะสำหรับเจ็ตสกีนะคะส่งกันเข้ามาได้นะคะอยากได้แบบไหนลายไหนทักกันมาได้เลยค่ะเรามาดูนะคะดูต่อไปเลยนี่เลยค่ะอันนี้นะคะของเราติดสติกเกอร์ตู้ทึบนะคะเป็นตู้ทึบเป็นงาน inkjet เช่นกันนะคะตรงนี้ไอ้ที่ขัดขัดถูถูอยู่อันนี้เราไม่ได้ขอหวยนะคะไม่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะช่างเนาะอ๋อไม่ใช่ค่ะเห็นหวยใกล้จะออกคิดเราคิดว่าขอเลขไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นงานบริการดีๆของทางร้านนะคะซึ่งของเราก็จะมีขัดเก็บโป๊งานให้สำหรับรถลูกค้าที่เป็นรอยบุบหรือไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะของเราก็มีบริการเช่นกันนะคะเรามาดูตรงนี้นะคะตรงฝาท้ายนะคะของเราที่เราติดตั้งกันมาแล้วนะคะด้านนี้ฝาท้ายติดเสร็จแล้วนะคะติดเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีก็รอเก็บงานอยู่นะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วครั้งนี้ก็เสร็จแล้วแบรนด์นี้นะแบรนด์นี้นะนี่เลยแบรนด์นี้รู้สึกว่าจะเป็นคันที่แปดหรือเก้าแล้วไม่มั่นใจนะคะเพราะว่าเขาจะส่งมาตลอดส่งมาเรื่อยๆเมื่อรถของลูกค้าว่างงานปุ๊บเขาก็จะทักเรามาแล้วว่าโอเควันนี้รถจะเข้านะคะอันนี้นะคะก็เป็นลูกค้าประจำเช่นกันค่ะสำหรับงานของเราเนี่ยบอกได้เลยนะว่าลูกค้าไม่ทิ้งนะคะร้านไม่ท้อเลยค่ะเรามาดูอีกงานนึงอีกผลงานของเราค่ะอันนี้นะคะเรียกว่างาน custom handmade เลยก็ว่าได้เพราะว่าอันนี้เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใครโดยปกติทั่วไปแล้วการติดสติกเกอร์ก็จะติดฟิล์มไฟหรือติดใดๆนู่นนี่นั่นแต่อันนี้เป็นรถของเฮียเอก K Speed นะคะเจ้าของแบรนด์ K Speed ที่ขายพวกอะไหล่มอเตอร์ไซค์ขายพวกมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่ดังอยู่ในระดับหัวหัวของไทยเราเลยนะคะก็เอามาตกแต่งไฟเพิ่มเติมซึ่งเป็นอะไรที่อยากได้ไม่เหมือนใครอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ดำเงาปิดตาไฟแล้วก็เจาะเป็นช่องแบบนี้นะคะซึ่งเป็นงานที่ทำค่อนข้างจะยากแต่ในเรื่องของราคาไม่ยากเลยค่ะแค่พันนิดๆสำหรับแบบนี้นะคะงานทำยากงาน handmade งานใช้ฝีมือและที่สำคัญช่างเราก็ต้องหล่อด้วยค่ะแง่ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะร้าน ที เอ็น ซี Sticker ขอฝากผลงานดีๆของเราไว้ตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ